ไปครับ
วันนี้จะมาทำ challenge ที่เคยเป็นกระแสใน TikTok คอมโบเด็ดใน 7-Eleven EP 1
ขณะนี้เป็นเวลา 15:16 นาทีฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย แล้วฉันก็คิดว่าเห็นเขาทำมานานแล้วคือคอมโบอาหารที่ 7-11 ออกมาให้เป็นหนึ่งมื้อ แล้วเดี๋ยวไปตามหาซื้อกันว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้าง คือมันดูน่าอร่อยสำหรับฉันมากๆ ก็คือ ไปดูกัน
และด้วยความที่มีเป้าหมายมาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องตัดสินใจอะไรมากเดินมาที่โซนมาม่าหยิบเลยโซะหนึ่งอันดับ2มาหมวดอาหารกระป๋องหยิบเลยโซะหนึ่งเอาดีๆคือฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนด้วยความเป็นคนไทยไม่ว่าจะ combine อาหารอะไรก็แล้วแต่ต้องมีน้ำพริกอีกหนึ่ง
และคอมโบที่เราจะทำเลยก็คือคอมโบนี้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ วัตถุดิบหลักจะมีเป็นมาม่าของรสต้มโคล้ง1ห่อ คือปกติกินหลายห่อมาก แต่ว่าวันนี้กลั้นใจกินแค่1ห่อ2เลยคืออะไรเนี่ย น้ำพริกกุ้งเสียบอันดามันน้ำพริกกุ้งเสียบอันดามัน เป็นวัตถุดิบอันที่2ตอนสุดท้ายคืออันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์คืออะไรนะ ปุ้มปุ้ยหอยลาย ปุ้มปุ้ยหอยลายรสเผ็ด ไม่รู้ว่าหยิบมาถูกหรือเปล่า แต่ว่าเจอแต่แบบนี้โอเคเริ่ม อันดับแรกเลยคือหม้อ ตั้งน้ำ รอน้ำเดือด เดี๋ยวขอใส่นี้ก่อน เพราะว่าเป็นคนขี้ร้อนแล้วผมมันรุงรังเหลือเกิน นี่ล่ะ โอเค ติดแบลน้ำเริ่มเดือดแล้วเห็นหรือยัง เห็นไหมน้ำเดือดไหมต้องโชว์ปะ <laughs> น้ำเริ่มเดือดแล้วทุกคน ก็ใส่เป็นมาม่า อันนี้ไปก่อน อันดับแรก ถึงสัญชาตญาณฉันตอนนี้จะบอกว่ามันจะเป็นเมนูที่เค็มในเค็มและในเค็ม เพราะว่ามันมีทั้งหอยลายทั้งน้ำพริก แต่ว่า never mind I got one egg
This one will help me.
Go Be a good boy baby egg อันดับต่อไปคือเราจะไม่มีการคนอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวไว้ค่อยคนทีเดียว ใส่เครื่องปรุงไปก่อนเลย อันดับแรก โซะ มึงเค็มแน่ seasoning โช มันต้องอร่อยแน่เลย เพราะว่ามันกินมาแต่น้อยอ่ะ มันกินมาแต่น้อยอ่ะเนาะ แต่หอมมากจริงต้มโคล้งวันนี้ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวจะทานให้ทุกคนดูไว้ทานให้ทุกคนดู เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูในกระทะดีฝ่า เพราะขี้เกียจล้างจาน โอเค เราชอบเส้นแบบนี้แบบ al dente ใส่นี้ไปก่อน เป็นตัวกุ้งเสียบ คือไม่รู้ต้องใส่มากแค่ไหน คาดเดาว่าน่าจะหมดกระปุก อุ้ยอยากชิมอ่ะ หอมมาก น้ำพริกกุ้งเสียบยั่วๆจ้า มีกุ้งเป็นตัวเลย ชิมนะ มันไม่เค็มนี่ มันหวานนี่ หอมด้วย มันเค็มนี่ อย่าโกหกนะ โอเค ใส่ไปหมดเลย อันดับต่อไป ก็คือจะเป็นอันนี้ เพิ่มเพยหอยลายรสเผ็ด ใส่ไปเลย1กระปุก ฉันไม่เคยกินนะ พูดจริงๆ ครั้งแรกเลยอ่ะ กลิ่นหอมเหมือนปลากระป๋อง แต่เป็นหอย โอเค ใส่ไปก่อน โซะหน้าตาดูดีมาก เฮ้ย มันจูซีนะเนี่ย อย่ามาว่าขอลอง